โอ้โหหมานอยู่ตัวครับพี่น้อง
ได้บ่ได้ได้2ถุงสอบอยู่ค่ะ
หมานคือเก่าแล้วครับ เอาเลยครับ นี่น้อง
เป็นได
หวานพี่น้อง
ฮ้อนบ่
เงินบาท เงินร้อยเพิ่นบ่ทอเงินบาทเฮาแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยพี่น้อง เขาเจ้าห้างเขาเจ้ามีก็จะไปเงินเขาเจ้า เฮาสัวสิหาได้แต่ละบาท ยางตายออกพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับบ่าวหนองบัวอยู่ ป่าหน่อไม้ครับพี่น้อ
เสียงคือสั่นแท้
ง เมื่อย สวัสดีขึ้นมาฮอดยอดเขา ทั้งเขามีอยู่เราแค่เราสองคนอีกแล้วครับพี่น้องมาเปิดผู้ก็ ยังบ่ทันมีห้อยไผมาอยู่พี่น้องเบิ่งหน่อไม้ครับ
มื้อนี้เปิดประเดิม4ถุงปุ๋ยบ่าวหนองบัวสิเอาลงผู้เดียวเด้อ
อย่าวางซั่นนะยาย
<laughs> บ่าวหนองบัวสิเอาลงเขาผู้เดียวค่ะ
หมดโปรโมชั่นแล้ว
<laughs> เฮ้ย
ถ้าบ่ทันแต่งงานแม่นอยู่แล้วไอ้แบกลงได้อยู่4 สอบ 5 สอบ ถ้าแต่งงานอยู่กินนำกันแล้วก็ จอยกันทำมาหากินตัว
พูดแล้ว
นะครับ
เฮ้ย
เรื่องราวของเราคือนี่นะครับพี่น้อง
หน่อไม้ฮวก
บางคนก็รอถ้าเบิ่งคลิปผมหาหน่อไม้เนาะ FC บางท่าน หน่อไม้ขึ้นไม้แบบนี้
อ่อนคัก
อ่อนอ่อนแน่นอนครับ
ยุงก็หลายเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้หลายครับ ปีนี้ฝนบ่ดี ปานใดครับฝนทิ้งช่วง หน่อไม้ผมว่ารู้สึกว่าจะออกบ่หลายเด้อปีนี้
อันนี้หน่อฮวก
หน่อฮวก
หน่อฮวกภูเขา
ป่าครับหน่อฮวกป่าหน่อฮวกภูครับ นำเบิ่งนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ สิหมานบ่ หาหน่อไม้ฮวกแรกของปีครับ หน่อไม้แรกยังเปิดซิ่งเลยพี่น้องยังบ่ทันมีค่อยไผมาหักอยู่
เปิดซิ่งจ้ะไป
คนก็สิว่ามันบ่ทันออกจั่งใดบ่
พาพี่น้องเข้าป่าเข้าดงเด้อค่ะมื้อนี้ ยุงก็หลายหลายค่ะ
มันยัง
ทรงสีครึ้มๆคือฝนที่ตกเนี่ยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ
สองคน สองนออยู่ ยังไงเลย มันเป็นแห้งๆพี่น้องฝนทิ้งช่วง หน่อไม้อาจจะบ่หลายครับพี่แม่บ้านผมเอาอีกแล้วครับพี่น้อง ทั้งเขามีแค่เราสองคนครับ มาเปิดป้ายอีกแล้วครับพี่น้องยังบ่มีห้อยคนมาหาหนอหวกจักเทื่อเลยครับ
มันมีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะอยู่ป่าหนองหวกค่ะพี่น้องประเดิมหน่อไม้ฮวก
นอนนั่งอยู่ข้าง
เนาะค่ะ มีแรก พาบ่าวหนองบัวมาทวนความหลังค่ะ
ความออกครับมันแห้งจักหน่อยครับ ส่งสีออกบ่หลายถ้าเบิ่งว่าสิได้หลายได้น้อย มาแหกมัน
น้องคนเอา สองน้องกัน พี่น้องว่ากันนี่พี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้น้องกันค่ะ
อย่างมันหลายตี
อุ้ย
เอาฟ้อนทำไมมันหลาย
เอากันนะ ถ้ามันไหลกันสิป้อนออกก่ออู้พี่น้องสอนค่ะ
ฟ้าดโถ พี่น้องเอ้ยมีแต่ใหญ่ๆนะครับ
จับของใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้โห เนี่ย
อันนี้บ่
นั่นละ
นี่ตาสนี่เอาอ่ะเพ่ๆมาอีกอ่ะ นี่
คือ
โอ้ยได้จากนอได้จากนอ
ก่อเดียว ก็แกง
กำลังออกอุ้ย
หกนอมีแต่นอใหญ่
โซนนี่เนาะ
เผาไฟซุปมึงได้เนาะนอหวกนี่พี่น้อง
เนาะ อ่อนอ่อนพี่น้องเป็นตะหวานตะหวานค่ะ
พูด ไม่ไกลไม่ไกล
เดี๋ยวค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่ออกไหม
ทำไมออกไม่ค่ะอ่อน ใจ พี่น้องผู้ใดรอน้องไม่หวกอยู่จัดมาเลยเด้อค่ะอุ้ยไอ้สิจัดให้แบบสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาไปเผาบ้านหมดแล้วค่ะพี่น้องเผานี่บ่ได้ค่ะ มีแต่เขาสองคนมันเป็นวังเวง
เบิดเขามีสองคน
แม่นค่ะพี่น้อง เงียบคักเงียบแน่
ไปครับต่อครับ
ไปเอาอีก
ได้
เจอฉากเด็ดค่ะพี่น้อง
เหี่ยวแล้วครับเหี่ยวแล้ว
เหี่ยวแล้ว
เหี่ยวแล้วบ่เอา
ค่ะสำนีเอาได้อยู่
นี่เอาอยู่ครับ
อันนี้ปล่อยค่ะ
อันนี้เหี่ยว เหี่ยวสองนอมีแต่นอไง คุณโอ้เหี่ยวพี่น้องมีแต่นอไงซ้ำแขนเลย
ไป พาพี่น้องไปชมวิว
มันยาวหมดแล้ว
เหี่ยวค่ะมันเหี่ยว
มาประท่าน
มาไม่ทันค่ะ
อันนี้ก็ได้สองนออยู่
เดี๋ยวมันเหี่ยวแล้วนี่ค่ะพี่น้อง
ว่าแต่หน่อไม้บ่ออกแต่ว่ามันก็เหี่ยว ก็ออกก็ออกครับ
ออกเป็น
ฝนบ่ดีมันจะเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง
ออกเป็นบางกอเนาะไอ้เนาะ ถ้าฝนดี
ถ้าฝนดีนี่ออกพืชพร้อมกันเลยครับ
แม่นค่ะ
อันนี้เอาได้อยู่ครับ
ตัดเอาค่ะ
เอาอันนี้ไป สามหน่อ
โอเค
เมื่อยคือเก่า ทายอยู่หั่นละ ซูมมาทางพี่อุ้ย
ไปย่างไปนำกันนี่ล่ะ ค่อยย่างไปค่ะ มื่นกับมื่นนำกันนี่แหละค่ะ
สามทหารเสือเลย สามทหารเสือพี่น้อง ผมเห็นอ่อนหอดทั้งล่างหมดเลย
แม่น มันอ่อน
ทหารเสือ ลายมันไทย
ฮวกหลาย โอ้ย มันหยังวะ
มือสั่น มือสั่น
มือสั่น มือสั่น ได้จับนอนละมือสั่น เป็นได เป็นได ไปทางไหน ไป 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 พุ่นพี่น้อง สองหน่อค่ะ มา มา มา
ได้ปะ
ได้อยู่ อ้ายต้องไปฝั่งพุ่น
โอ้ ก่อนนี้สีลายสวยขนาดครับ สั่น มันก็สิล่ม สั่น สั่น นี่เอาตัวนี้ เอาใหญ่หน่องาม
ไป ใส่ถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ยเหลืองเขาอยู่พุ่นน่ะ
ใหญ่มากพี่น้อง
ใหญ่มากค่ะ
โอ้โห
ไปค่ะพี่น้อง ตามไปดูหน่อไม้ใหญ่ค่ะ
ทางนี้มันในครับ คนคอยเขามาหาเรา เหี่ยวเบิดครับพี่น้อง เหี่ยว เหี่ยวแล้ว
เป็นทรงอืดๆหน่อยเนาะ
โอเคครับ
พูดนะคะพี่น้องเหี่ยวค่ะ
ส้มเหี่ยวก็เหี่ยว
เดี๋ยวนอนแบบไง
เหี่ยวก็เหี่ยว
แดดเริ่มมีแล้วค่ะแสงเริ่มมีแล้ว
ไป
ไป
ครับครับ นี่เนาะ
เป็นไง
ฮ้อนพี่น้อง
ฮ้อนวะ
เงินบาท เงินร้อยเพิ่นบ่ทอเงินบาทเฮาแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยพี่น้อง เขาเจ้าห้างเขาเจ้ามีก็จะไปเงินเขาเจ้า เฮาสัวสิหาได้แต่ละบาท ยางตายออกพี่น้อง
คือจังซี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะไป
นี่แหละพี่น้องเพราะว่ารสชาติของชีวิตครับ
หาอีก นั่นน่ะ อยากได้ไร
งานไทย
พูดอะอีกอ่ะ พูดก่อนนะ ตามไป ออกห่างๆพี่น้องเอ้ย มันออกเบิดสุกอเด้ค่ะ ฝนบ่ค่อยดีเลยบุ ออกห่างๆย่างไปเรื่อยๆเอ้ยกำลังแตก
เดี๋ยวกำลังออกอยู่ครับ กำลังหน่อย
น้อยๆจังซี่ล่ะค่ะ ทำไมภูเขา
เดี๋ยวนำเบิ่งถุงก่อน
นำหาถุงค่ะพี่น้อง
ย่านหลงป่า
เซ่ล่ะ คุณเอาไปทิ้งค่ะ
โอ้ยย่างจนขาสอยพี่น้องเลย
เห็นแล้วตีนอนนั่นที
เมื่อยย่างเลยผม
ย่างหาหน่อไม้เด้พี่น้องบ่แม่นหยังเด้
ย่างออกมาหลายครับ
ที่แรกว่ามันเขาเจ้าหาจนว่าป่ามุ่นหมดแล้วเด้ค่ะ บัดมาฮอดแล้วบ่ทันได้เห็นฮอดรอยหัก
นี่แหละทางยังบอกครับ โอ้ย
อึด คือทรงอึดเนาะพี่ ไปคุณเห็นแล้วนอนนึงพี่น้อง
ไปกันหาเรื่อยๆก็สิได้อยู่ครับ ก็มีเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ นอน มันนอนเลย เสียงอันไพเราะ โอ้ แมงจอน
หาหน่อไม้ค่ะ ส่งไป ทางเก่าไปหาถุงก่อนค่ะพี่น้อง
ใช่ ไม่ได้ หน่อไม้ลาย ไผ่รวกลาย
ไผ่รวกลายจ้า
รวกเขียว รวกแดง รวกดำ มีหลายพันธุ์เลยพี่น้อง ลักษณะหน่อก็บ่คือกันครับ โอ้โห หมานอยู่ตัวครับพี่น้อง
ได้บ่ได้ ได้สองถุงสอบอยู่ค่ะ
หมานคือเก่าล่ะครับ อุ้ยเอ้ย
อุ้ยอ้ายคือ
อุ้ยอ้ายแม่ค้าหน่อไม้ หน่อโจดก็มีสต็อกครับ หน่อฮวกก็อาจจะมีสต็อกสิขายคือกันครับพี่น้อง จักหน่อยครับ อู้ มันหน่อใหญ่เนาะ
ไม่นี่ต้องห่วงอ่อนอยู่ ตัดไปมันต้องค่ะพี่น้อง
ต้องเอาลงไง
ขอถุงได้
โอ้ เอาแตะหน่อใหญ่แท้
ของใหญ่ ของใหญ่ แหม มันมือเว้ย พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ขออนุญาตเอามีดปาดเนาะ เป็นตาอ่อน อ่อนดีพี่น้อง
กองแผ่นก่อน กองแผ่นก่อน
กองแผ่นก่อน
มากองพี่
เอาพี่ก่อน เอา
โอ้ สามเนาะ
เนาะ
เดี๋ยวข้างนั้น ไปพุ่น ไปพุ่นบอลนี่ เอาไว้นำกันก่อนเนาะไหม เบิ่งครับพี่น้อง บางกอก็มีให้ มีแต่หน่อใหญ่ โอ้ย พูดออกแม่นเบิดเลย โอ้ย มีแต่หน่อใหญ่
พี่น้อง คือหน่อไม้นะคะ
เฮ้ย เอารถ หน่อนี่จังเบานี่ หน่อนี่มันสูงครับโพด เบิ่งความใหญ่พี่น้อง ความใหญ่ครับ โอ้ บ่รีบแล้ว อุ้ย ข้างล่าง โอ้ย บ่เอา
เอาตัวเนาะ โอ้ย บ่ได้เด้
โอ้ย อ้ายนี่
เอาได้ดอกพี่น้อง มันหลายอยู่ อย่าดราม่าเด้อ เห็นไหม
หน่อหนึ่งเอา
มันเผาเผาแหม่ เข้าไปได้เลย นี่
มันก็กันก่อน ไปก่อนหนึ่ง อู้ย เอ้ย หน่อใหญ่ เดี๋ยวเด้อ อ้อมกอก่อน โอ้ เดี๋ยวให้จัดการเองก่อน เดี๋ยว ยังไงเลย โอ้ สามหน่อเรียงกันเลยบาด ครับ ครับพี่น้อง
ลูกแม่นี่บ่เอาแต่เสาไฟฟ้า <laughs> มาแต่ทำไมเอาหมดคะ
โอ้ย มาส่วนนี้ช่วงได้หักอยู่ครับ ช่วงมันมือ โอ้ ฝุ่นทั้งนั้น ฝุ่น อุ้ย ฝุ่นสองหน่ออยู่ทั้ง
เอาเดี๋ยวเขา
เออ ดีดี สองต้น ยังมาเดียว
นี่บ่
โอ้ย ใส่เนี่ยบุญเอาใหม่ ไปก่อนนั่น สุดท้ายแล้วนะ บ่เอาไปตั้งพุ่น ปั๊บปั๊บ ปาด อย่างใหญ่เลยพี่น้อง
โอ้
ทำเลย อย่างใหญ่ อุ้ย ฟ้อนแม่ อุ้ย ดึง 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 ดึง
หลายอีก นี่เด้
นี่เด้
พอแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เตรียมเอาลงแล้วค่ะ หน่อไม้ฮวกเนาะ ได้ 2 กระสอบครึ่งค่ะ เอาลงกับแบบเก่าคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง คือเก่าเมื่อปีกายเลยค่ะ ลากลงเขาตรงลงตรงลงตรงลง <laughs> บ่าวหนองบัวก็สิเอาสองถุง ผู้ใหญ่ก็สิเอาครึ่งหนึ่ง <laughs> เฮ้ย คือค้างใจดีแท้เนาะ
เอาสองตัวเนาะ
เจ้ โอ้ เข้าใจผิดตัวละเนาะ
สองตัว
โอ้ โอเค
โปรโมชั่นแล้วไหม
เนาะ
มันพี่น้องเนี่ย นามสกุลนี่คนละนามสกุล
เนาะ เอ้า มันคือบอกเป็นตาซังนะพี่น้อง
รู้จักกันตัวตอนไงเราตัว
โอ้ เว้าใหญ่ตอนนี้ เว้าเป็นสุกลงเขาเลยวะ เฮ้ย นี่แหละเนาะ พี่น้องเนาะ ลงสิละ เฮาสิมาเบิ่งบ่าวสกิลในการเอาลงเขาของบ่าวหนองบัวเนาะค่ะ ลาวสิมื่นตะลูดบ่ ปีนี้ โอ้ย ปีนั้นลาวก้นขี้ถังหมดเด้ค่ะ <laughs> เสื้อเจียวลงได้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่แหละ คิดฮอดแต่ยามเอาลงนี่ล่ะ กับยามขึ้นเขาเด้อค่ะ มาเอาหน่อไม้ภูอะ ผู้ใดเคยมาเอานี่อะ สิรู้จักเนาะค่ะ เอ้ย อย่าไปหาขึ้นเด้อค่ะ มันลำบากค่ะ ซื้อกินเอาค่ะ มันจั่งสำบาย ให้แต่บ่าวหนองบัวลำบากผู้เดียวก็พอแล้ว <laughs> เนี่ยล่ะค่ะพี่น้อง รออุดหนุนกันได้ค่ะ หน่อลวกเผาอัดถุงค่ะ เดี๋ยวจัดให้หน่องามๆ สวยๆ เลยค่ะ อ่อนเอหลีดีดี หน่อไม้ออกใหม่ค่ะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้อง ลงเขา
ลาพี่น้องไปกับฉากนี้แหละครับ นี่ แม่บ้านผมมันต้องเสีย นั่นละ อย่าสมาเก่งกับผัว
อยากให้ผู้หญิงยกหนัก
เมียจัดไปเลยสองถุง ผัวถุงเดียวสบายใจลงเขาครับ
บ่าวหนองบัวนี่เนาะ
สบาย สบายสบายชิวๆ แค่นี้เอง โอ้เก่งอยู่ตัวนี้ ไปแล้วครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนโชคดีสวัสดีครับผมสบายใจ ได้หน่อไม้2 สอบครึ่งครับ2 กระสอบครึ่ง โอ้ ของแท้ลงไปแล้วคุณพี่น้อง
สองสอบเอาให้เพิ่นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นกำลังลากลงมาอยู่ค่ะ ตะคริวกินขาแล้ววะซาน นี่แหละค่ะชีวิตของบ่าวหนองบัวที่แท้ทรูค่ะ นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ เฮ้ยพี่น้องเขา อันนี้เขายังบ่ค่อยสั่นปานใดเดะค่ะ ยังถือว่า
เฮ็ดนี้มันกินได้สิ
เห็ดอันนี้กินได้บ่พี่น้องเห็ดหน่อไม้ติอ้าย คือเห็ดกระด้างแท้
เซ้าไม่แห้งก่อน
สมัยก่อนใกล้สิฮอดแล้วล่ะค่ะ ได้มาแล้วก็เอามาเผาค่ะพี่น้องฮอดบ้านแล้ว โอ้ยอยู่ไฟติอ้าย เหี้ยแตกเหี้ยแตน
โอ้ย แสบตา
แสบตาทั้งเขาทั้งฮ้องทั้งไห้พี่น้องเอ้ย
ฮ้อน
ใกล้แล้วแล้ว
สู้ตาย
อุ๊ย
เดี๋ยวสักนี่แหละครับอันนั้นเผาแล้วครับ
เพิ่นว่าเพิ่นหิวข้าวว่าซั้น <laughs> ไปผัดกะเพราให้เพิ่นกินก่อนพี่น้อง